ว่าจะไปสวนป้า
ไอ้เรื่อง ทางไหน
ได้หลายแนว
ฮะ
เอาทัดด้วยหลายแนว
ได้หลายแห่แนว
จังวะ
คนมาให้เรามาเบิ่ง
สวัสดีครับ ช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง FC สุภุสุคนครับ
เลี้ยวเห็นข่อยบ่ล่ะ
ก็จะเดี๋ยวกล้องมาผมปิดก้อนไปตอนปัน
<laughs> มาแต่เช้าตูเลยนี่ ครับ
อันนั้นมากหมดแนว
แม่บ้านเฮาสวัสดี
ฮะโคมบ่
FC เลย
โคมมาโคมมากนะ
เอาเห็นข่อยแล้วบ่สวัสดีจ้า สวัสดี FC เนาะจ้ะเนาะที่เขามาทักทายมารับชมช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำพี่น้องมื้อนี้พ้อกันพ่อพุ่มพูจ้ะ <laughs> ปลาเห็ดขมพี่น้อง เห็ดขมออกอีกแล้วว่าซั่น ปลามื้อนี้อยู่บ้านหมอตำบลเตาไหอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีจ้าปลามื้อนี้ บ้านแม่บ้านกับบ้านหนุ่มหน้ามนนี่ล่ะ ก็เป็นปลาเพิ่นดอกบ่แม่นปลาพวกข่อย
<laughs> ไป
<laughs> โอ้ก่อนใส่หมวกกันยุงมัน
ยุ่งหลาย
ไปน้องเคลียร์
เอาเลย
มันสิบ่เลียวเห็นอยู่บ่
อืม อันนี้โอ้ ดอกน้อยๆดอกมันจะเป็นจุ่มอยู่ไหมพี่น้อง
แล้วกำลังงาม
เนี่ย
เห็นอยู่อ่ะ
มันกีน้อยๆขาน้อยๆเนี่ย
เห็นอยู่ข้าตำมือตาเขาละ
มันท่านในแจ้งเถอะครับพี่น้อง เนี่ยเป็น เนี่ยตั้งนี้แล้วเนี่ย เอา
ตัดขาไปพร้อมในห้อง
โอ้นี่ดิพี่น้องนี่ข้างหลังโอ้เพีย โอ้แม่มันขอเหยียบแล้วบ่
โอ้ยอ้ายมีอยู่ดิ
เนี่ย ดอกความงาม เนี่ย เนี่ยพี่น้อง
เคลียร์หาเคลียร์หา ฮะ
<laughs> โอ้ดอกงามอยู่ตัวขาใหญ่
มันกำลังงามเหมือนยังวะ หาเคลียร์ เก็บเห็ดอันนี้มันต้องเคลียร์
เนี่ยเจ้า เนี่ย โอ้ส้มมัน
โอ้เพี่ขอเคลียร์จะว่าปิ่นท้องบางงามยิง
แปลว่ามือ
มื้อนี้บ่ดำหน้ามือนี่
<laughs>
บ่มื้อนี้ยายเพ่งสีดำบ่หลายนะ
<laughs> ฮะ โอ้หาเห็ดบ่
บ่ยายเพ่งดำมันมีไห้นึงเลยสองไห้น้อย
ค่อยๆหาไปครับพี่น้อง
บ่
กัน
หาเร็วเนาะ
ซ้ำซ่าฐานมันแก่งจักหน่อย
มันไม่สองมันใส่ด้วย
ได้อยู่มาหาทางโพด
คันมันออกอีหลีมันต้องเป็น มันพอต้องพอแล้วอยู่ในนี่
ของไตเข้ามาลงบนลงไปดิ
ใส่บ้างไหน
มันไปสิ
นี่โอ้คนน่ะ นี่เงาเนี่ย
ลงไปใส่หินมันไปยังเกาเทียมเดี๋ยวให้ใส่
ไปก็ไปทั่วไปเบิ่งแล้วค่อยโง่ไปป้าไงก็ได้ตัวมันบ่ได้สวยดอก
อืม
หนุ่มบ่รุ่นเห็นมัน
ตายเนี่ย
เละ เป็นจี
หาลงนี่ลงไปทางใต้ขุนแมว
ขี่รถไปบะ
บ่นี่ละย่างไปนี่ลงขึ้นมารถออกคือว่าออกไปนี่ได้อยู่ ไปสอบถึงปลามันกลับมา
ได้อยู่ เคลียร์พี่น้อง
เริ่มเที่ยงเริ่มเห็นเนี่ยแล้วพี่ แต่ดอกงามงามคันได้นะอ้าย มันดอกก็ดีนะ
ก็กูปวดหัว
<laughs>
เกี่ยวเข่าซุมือ เป็นเขาเจ้าบ่สนชอบ ล้างคนสร้างคนถึงที่แรงๆเกี่ยวก็ได้บ่หลายเลย โอ้เกี่ยวเขาหลง
อืม
เกี่ยวสนาม
ได้อยู่ใกล้ๆรถเจ้าของตู้ลึงก็ได้เป็นเงาเงาละ10 ดอก
ว้า
เออ
<coughs> นี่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 ดอกนี่พี่น้อง
สอง
บานเลยสองดอกว่ะ อืม
เอา <laughs> ไม่หวานเคลียร์ลมปองงองดอกพี่น้อง อืม เคลียร์ลมปองงองรถพุ่น ดอกงามอยู่ดิ หาอยู่แถวๆรถนี่มั้ง มันเคลียร์ต่อไป
ได้
มันเกิดเนาะ
ฮะ
เกิดน้ำหมองเขียว
ตอนเขามาใหม่มันยังบ่เห็น ความมืดๆอยู่ เดี๋ยวเหลือเรามากับไผ
ชีวิต
โอ้
นี่ นี่ดอกนึงพี่น้อง โอ้นี่ดอก
เจ้าน่ะเก็บรถ
บานแล้วอันนี้บานแล้วเอาอยู่บ่
บานงามเอารถ
บานแต่ว่ายังแข็งแข็งอยู่พี่ดอกหนึงพี่น้อง
นี่บานนี่ก็แข็งนะแม่
ฮะ
นี่บานนี่ก็แข็งอยู่
ข้างๆเขาเนี่ย เคลียร์เคลียร์เคลียร์ครับพี่น้อง อืม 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 ไปให้แม่บ้านเขา ตัดขา ใส่
อย่าแม่นรถเพียเพียเพีย
โอ้โหคือดอกงามแท้เพียเพียเพียดอกนึงน่ะ
อืม อันตัว
นี่ เพียพี่น้อง
หาเที่ย
ปาดเอา เนี่ย
เนาะมาพี่ก้นเนี่ย
เพีย
เที่ยหามันด้วย
พี่ดอกนึงน่ะ
พ่อเฮ็ดหมู่นึงกับพี่น้อง
ดอกบักไงเลย
อืม
เอานี่ดอกนึง
อ๋อเจ้าไม่เห็นใช่ปะ
โอ้ข่อยมัว
โอ้ย
สายตาข่อยกว้างไกล
<laughs> วิไทยทัศน์กว้างไกลว่ะ
เอาพุ่นน่ะโอ้เป็นหมู่บักใหญ่เลยน่ะ
เออ
พุ่นน่ะ
หมู่10 กว่าดอกอยู่
โอ้คันได้จั่งซี้มันก็ไคเนาะมันได้
ก็ได้พ่อเร็วละตัวเนาะเพีย
เร็ว พุ่นน่ะ
เพียเพีย
จะมาข้าวมันออกหลายเนาะแมว
โอ
อืม้
ย
ตาคนละเลี้ยวหาเห็ดพวกนี้พี่น้องมึงก็เก็บอยู่
อืม โอ้หมู่หนึ่งหลายเติบ
หมู่นี่10 กว่าดอกพู้นแหล้วเนี่ย
อืม
คันได้เป็นหมู่เป็นหมู่เส้นได้ไว้อยู่หาเห็ดน่ะ พี่น้อง
อืม
ดอกงามพร้อมน่ะ พุ่นดอกหนึ่ง
อืม อืมไหน พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง โอ้ โอ้อยู่เหงามันไหม
อืม
อยู่ต้นมันครับต้นยูคาเลย นี่
โอ้ยดอกงามอยู่เด้หนุ่มหนำ
อืมอืม อืม สามดอก
แขนดีปานนะอันตันอันตัน
หั่นน่ะดอกหนึ่งข้างข้างเจ้าหั่น
อยู่เหงาเลย
อืม
เหงาอีหลีอีหลัวใช่
เคลียร์เบิ่งอีกเด้อ
เห็ดเทียมท่าน
สมัยก่อนไปเก็บข้างมันบ้านคนเรียบเลยเนาะ
โอ้ยได้เตะทิมเท่าๆว่าเอาเด้อไปเก็บไว้เขาเหลี่ยมถ้าแม่สมัยตะกี้เฮ็ดคลิปนี่แต่แม่เห็นนั่นบ่ว่ามีคลิปครับ
อันคนว่าใครกินมาแมวเนาะ บ้านนี่แต่บ้านเฮาไปเก็บเหรอ บ้านเขาเจ้าว่าใครกินมาแมว
แล้วไปเก็บเห็ดดินเห็ดโคกนี่พ่อนี่บ่เอาเด้เตะถิ่มเสยพุ่นน่ะ
เขาเจ้าแฟนได้ยืนไปเก็บว่า
นี่อยู่หัวหน้าอันหมองที่ไอ้เตียมีปลาน้อยๆอยู่นั่นก็เอาว่าซั่น มันคือฟ้าน่ะ
เก็บคือว่าไปเก็บกันเลี้ยงไปคุ้มใหญ่แค่นี้ขั้นคู่เนาะ ขั้นคู่ตรงนี้ค่าเดี๋ยวไปทำโอ้ยอันแบบที่คืออายุสัตว์ซ้อน
บ่กินนี่บัดน่ะ
อืม
คนแบบคนนั้นคนแบบวิจารณ์เขาไปเก็บแต่บ้านอื่นเขาจะว่าไป เขาจะบริการกินแมวแล้วบ่กินเนาะ
อืมเบิ่งเห็ดนำเจสอครับพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขายดี
อืม เจสอขอเบิ่งเห็ดนำแหน่ มื้อนี้สรุปครับ
ต้มเราเสียถุงนึงนี่ละ
สมฐานะโอ้ดอกงามอยู่
สมฐานะเซียน
สุดยอดอีหลี
FC ถามว่าเป็นจังไดตึกสะดุ้งเป็นจั่งใดเป็นตาได้ย่อง่ายบ่ป่า
ปีนี้เป็นจั่งใดติ
โอ้ยแต่นางหุ่นเพื่อนเพื่อนเพื่อนนั่น เพื่อนตามหาว่าขายได้ซื้อดอกป่า2 เดือน
น้ำบ่มีว่ะ
<laughs>
เออ
มันขี้ดินรถนี่เตี้ย
อืม
ตกมันหูคือจังแลนนี่เนาะอ้ายฝนตกนี่
แม่น สวดมาเดี๋ยว
โบสิเบะ ไม่ใช่ทางคอนกรีตไม่สนใจ สระที่จ้ะ อืม ไม่ได้เหยียบ วัยรุ่น วัยรุ่นขับรถ
ตะกี้เขาเคยมาเข้าป่านี่มันหก มีแต่ดอกเห็ดดินดอกขาวๆเออ
เนาะ ดอกงามเด้น่ะ
แต่ว่า
ย่างบ่ ถามเกสรดู ไม่ไปพูด
ตะกี้นี่ขาไม่ดอก <laughs> ว่าสิมาเอาเปลี่ยนบ่มี อะไรจักเป็นหยังยืดยืดยืดอยู่
ก็ทาง
ว่า แอบนี่แอบทางซ้ายครับ ว่าสิบ่มีคนมีคนอยู่แต่ ว่าสิมาเอาแขนๆพูดอะ เจ้าเซี่ยวๆอยู่
ไปทางนั้นบ่เอาไปทางนี้บ่
ทั้งพี่แต่ ไปรวดข้าเจ้าหาบ่หมด ไป
เพิ่นแก้ไว้ใส่
ใส่ในถุงไข่นี่
ตามันน่ะ
ครับพี่น้องปลาไหมมาแล้ว
ปลาเห็ดปลาเห็ดปลาแม่
เออ ก็มาปลานี่
น้ำดอกยามน้ำที่แล้ว
ปลานั่นบ่เฮืองปานใด ยังมีเสียงคนอยู่
<laughs> มีบ่มีเห็ดบ่
นี่เด้นี่เด้บ่มีจังใดเพิ่นมาน่ะ เพิ่นกี่ตัวเฮาเด้นี่
<laughs>
<laughs> เพิ่นอักเอาแหม <laughs> ครับพี่น้องเว้าเล่นเว้าเล่นครับพี่น้อง นี่นี่พี่น้องเขามานี่ในบ้านเพิ่นก็นี่ ดอกนึง
ลักออกตัว
อืม
มาคนละสนว่าออกอยู่สนนี่บ่
<laughs> มันบ่ออกเป็นหมู่เนาะออกทีละดอกซะบ่
<laughs> เออ
นี่หมูไม่จะได้หรอก หมูนี่คือบ่เห็น
นี่ นี่ดอก
มาแต่ทางไหนสั่น
มันหมอนี่จ้ะ
บ้านหมอเนี่ยครับ
โอ้ หัวตะมาสบ
หัวตะมา
จ้า
โอ้อันซุมือมาบ่
บ่หัวตะมานี่เด้อ
บ่ครับหัวตะมามื้อนี้แหละ
โอ้เฮ็ดขม
จ้าเห็ดขม
ผม
แม่ไม่เก็บเห็ดหยังซั่นน่ะ
นี่ดิได้เฮ็ดอันนี้ไหม
เอ้า
โอ้เพิ่นเก็บเห็ดดิน
โอ้เพิ่นเก็บเห็ดดินก็แม่นแล้วเว้ยล่ะครับ
พวกลูกเอาเห็ดขมแล้ว
เด้
พ่อเห็ดอันขมบ่หั่นน่ะแม่
บ่
เตี้ย
พ่ออยู่ข้างใน
โอ้ยังห่างอันดีๆๆดอกนึงน่ะ โอ้ ดอกกำลังคมเด้ๆ
บ้านอันยาม่วงต้น
อืม
เห็ดขมมันก็ออกเก็บเห็ดขมไปก้อยกันแม่
มันอยู่ไหนอยู่น้ำหักมันติดอะไร
คือกันนี่แหละจ้าอยู่
นี่ได้ว่างอยู่นี่เดียวหันนี่เด้สอง มันมีเห็นผมมันมีอยู่ สองดอกก็
นี่โอ้ตายตายลมของเขี้ยใหม่
ป้าเก็บผู้เดียวติเนี่ย ไปไหนนี่ก็เก็บเห็ดได้ไวเถอะ
แม่
เก่งแต่เตี้ย เรียกมุมบนท้ายเบิ่งบรรยากาศเพิ่นมาเก็บน้ำกันพุ่น
อืม
มันคือบ่เห็นเห็ดเจ้าของก็อยู่ได้หลาย
อืม
ไม่ค่อยอยู่ไส
กว่า
<laughs> เบิ่งครับมาเบิ่งเห็ดนำเพิ่นเพิ่นเก็บเห็ดดิน ได้บ่
ถ่ายคลิปพร้อมนี
<laughs> คร่ับช่องหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำครับ
โอ้ ยมาเบิ่งเด้อบาดเนี่ยนุ่มหนามนคนหนาดำบ้านหมอ
ครับ <laughs> โอ้เก็บ
ข่อยเบิ่งในคลิปแล้วยกปากกับเมียแล้วน่ะ
เห็ด
เด้หนาแล้วนะมันเขาเบิ่งในหยัง
<laughs> ครับ
ตาดำๆมันที่ลากันนี่ล่ะ
นี่แล้วนุ่มหนามนน่ะ มาเบิ่งเอาเด้อหมู่เจ้าอ่ะ
ครับ
ผู้อันยกปลาน่ะ
เออเรายกปากกับเมียแล้ว
ครับ
ยกปลาให้ใส่
<laughs>
ในคลิปเด้อเขาเบิ่งดูให้ตาย
อยู่ในคลิป
เจ้า
นี่ละนุ่มหนามนคนหนาดำ
อยู่ใน YouTube ครับ <laughs>
บ้านหมอ
โอ้
คน
ครับ
ดูหากินก็หาทุกอย่างเนาะ
ครับ
อันหน้าฝนบ่ตกอยู่บ้านน่ะนะ
<laughs> ครับ
หืม
ปีนี้ฝนจั่งใดฝนบ่ดีฝนบ่แรงปานใดก็เลยบ่ค่อยได้ยกครับ
จำเสียงฉันดอกว่า
ท่าแต่น้ำท่าแต่ฝน
เสียงเราไม่เสียง
ปลาก็ไข่ดีดีหมู่ผมไปยกก็ได้ไปใส่มองกับปลามันท่าขึ้นมาวางไข่เนาะ ฝนก็บ่มีจักเทื่อ ครับ
เจ๊สอ ได้อยู่บ่ มาทางพี่
เจ้าสอคู่ขาสะดุ้งเราเห็นบ่
เจ๊สอเจ๊สอก็มา <laughs>
หัวก่อนเด้อ เบิ่งคลิปมื้อเจ้าดูอยู่
ครับ
ปากนี่นะจ้า
ครับ
เบิ่งอยู่ว่าเศร้าอยู่
ที่บ้านๆเฮานี่ล่ะหาอยู่หากิน
ครับ จังว่ามื้อนี้สิอั่นหาอั่นแนวไปล่อปลามันมื้อนี้ <laughs> ล่อปลาเข้าสะดุ้งลองเบิ่งมื้อนี้ครับ
FC ว่าขัวห้ามเด้อว่าซั่น
เออ FC เพิ่นนั่นแนะนำมาว่าซั่น
ขัวห้ามใช่ซั่น
ครัว
คือมึงข่อยพ่อได้เก็บอยู่เด้อว่าซั่น เพิ่นมาหาเห็ดดินเพิ่นบ่แม่นมาหาเห็ดผม
<laughs>
อ้าว ถ่ายรูปลงเฟซให้บ้านทุกแค่มึงเด้อ
<laughs>
ไปมาเบิ่งหาเด้อให้มันหมอ
ครับสวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้า
<laughs> ครับ พอได้บ่ล่ะแม่
ว้ายบ่เห็นเห็ดแหม
เตี้ย <laughs> มาแต่เช้าบ่ฮือบ่เห็นหุ่ง
เออบ่เห็นหงพ่อ บ่เข้าไปเด้
<laughs> เตี้ยอืมเห็ดดินบ่ครับ
เออ
เงา
เนี่ยบอกว่าจะถ่ายมาถ้ามันต้องแค่สิเห็น
เห็ดโขมเก่า <laughs> ครับโอ้เออครับ
เอาทุกอย่าง
อืมไปหาไปเรื่อยๆก็ได้อยู่ดอก
หาไปเรื่อยๆปลาบ่มียกสะดุ้งเสีย
พอได้ ครับน้ำบ่มีครับฝนบ่แห้งปีนี้ครับ
ผ่าฝนดูจ้า FC ว่ายกสะดุ้งแน่สั่นผ่าฝนบ่มีฝนปลาอยากกินว่าสั่นบ่มีฝนพุ่น
ในบ้านนี่เห็ดดินได้หนุ่มหน้ามน
หือ อืม ได้ฮอดแค่ดินบ่เจ้า เก็บไปโลด
ออกดีอยู่
ห่านพ่อเขาเจ้าก็ดีให้เขาเจ้า
นี่เดี๋ยวฉันไม่เห็นเนาะ
โอ้นี่ๆๆๆดอกนี้
เออ
<laughs> ครับ <laughs> เออออกอยู่เด้อ
เออเออ
นี่มาเอาดอกหนึ่ง
<laughs> พูดดอกหนึ่ง
โอ้
เห็นมาเฮือนนั่นเห็นบ่หอยเหยียบหอย่
แม นๆดินสองดอกสองดอก
นี่ไหนเนาะ
โอ้พี่ๆแม่บ้าน
ฮะ
นี่หม้องหนึ่งน่ะ
เออพี่เนี่ยพี่บังลูกอ่ะ
โอ้ขาบักยาวเลย โอ้ พู้นน่ะ นี่พี่น้อง
กำลังงาม
อืม
นี่กลาง ดอกพอดีโอ้ยขี้เข็บโอ้บ่แม่นอิหยังก่อน
นี่คือกีกิ้งกือ
แม่บ้านตัดขาสิโลดิเนี่ย เคลียร์หา เนี่ยกี่มันเห็นไหม
อืม
ได้ก็อยู่พุ่นอยู่มันซุ่มอยู่นะอยู่ทางนี้มันซุ่มอยู่มันใบหลาย
อืม
นี่ดอกหนึ่ง
ไหน ไม่รู้ ทางนี้บ่
กำลังเป็นกีน้อยๆอ่ะ ตาเขาก็เลี้ยวหาทางอื่น กีน้อยๆใส่บ่มึงไหน
นี่พี่ข้างหลังพี่ เห็นอยู่
นี่ 3-4 ดอก
ไหน เอาดอนเอาล้อดอนนี้บ่เฮา
พี่รออีกแล้ว
ใส่ โอ้ <laughs> ตาหักแท้เนี่ย
<laughs> คือห้ามสิพี่เจ้าหนึ่ง้
โอ พู้นน่ะ โอ้ขายาวเนาะ
ก็เก็บดอกนั่นก่อนเนาะ
นี่พี่น้อง
พี่น้อง ดูงามปานหยังดอกเนี่ยว่าแม่บ้าน
อืม
มันสองดอกพี่
รุ่นดอกหนึ่งเลาะ
เขามีอยู่ดิเขามีอยู่
เออเลาะๆเหงาพู้นน่ะดอกหนึ่งทางพู้น
แม่บ้านตัดขาอันนั้นเลย มันอาจจะบ่เป็นอันเงาเป็นเงาคือทางอื่นเด้อพี่น้องคนเขาอยู่บ่เศร้าปลาน่ะ
นี่เห็นไหม
เพียอีกดอกนึงว่ะ
อืม
โอ้กำลังเกิดกำลังงาม เพีย พูดเป็นจีอยู่พุ่น เนาะ
ไหนพี่มาดอกพี่ ทำพี่
มันแต่ซ่าๆแล้วไปเรื่อย
จักดอก สองดอกข้อนี้ สองดอกคนเตะลมปองงองอยู่นี่ <laughs> พี่น้อง เห็ดผึ้งขม เห็ดดินเก่าพี่น้อง เห็นไหมมันคือดอก อุปุอิปิอ๋อหั่น
ใจข่อยเคลียร์บ่
บัว
ข่อยเคลียร์ทิ่มบ่
ข่อยว่าคือดอกงามแต่ <laughs> เดี๋ยวพี่น้อง มีดอกหนึ่ง
นี่ เห็นบ่ ออกไม้แม่งก็อยากคือกันกับคน พุ่นน่ะ ขามันดูพุ่น มันแม่นขาข่อยเลย
ขายาว
ปูที่ปีดิน่ะ เบิ่งตานี่ได้เพชรใจพวกแกงเนาะ
เป็นจั่งใด คนก็หลาย
โอ้อยู่บ่ได้พอเครื่องตาไปหาไปอีก ไปแต่มานี่
ใจ ว่าเขาเจ้าบ่เอาบ่ นี่พี่น้อง ได้หม้องละดอกสองดอก
ห่างๆเนาะ
เออ
เดี๋ยวสิ มีทุนก่อนสิซื้อเครื่องไปแกงเห็ด แกงไปทางไหนมันดังปี๊ดปี๊ด นี่ดิเห็ดหยัง เห็ดหยัง เห็ดดินบ่
เห็ดดินตัวนี้คือดอกงามแท้ดอก
ใช่ เอางามเนาะ นี่ไก่มันเป็นไก่ตาเพิ่น ไปเห็ดดินไหม
โอ้นี่นั่งทำแบบนี้ เออ เห็ดดิน โอ้ ขางามงาม มีแต่ห้อยค้นหาเลย นี่ โอ้ยพี่น้อง เห็ดดินหน่อยดอกนึงโคลู เฒ่าไป เออ โอเคอยู่ ขายังแข็งๆอยู่ เป็นจั่งใดได้บ่ นิด
ทั้งตอนทั้งน้ำก็จะได้สองถ้วย
<laughs> ใส่น้ำหลายๆเอาเฮาน่ะ
กินแบบเกาเหลา
เออ <laughs> ครับ นี่ครับพี่น้องหาเห็ดมื้อนี้ครับ เห็ดมันบ่เฮืองปานใดเนาะออกบ่เฮืองปานใดทั้งคนก็หลาย
ออกบ่ทันหลายๆบ่แม่นออกมือ
เออ อืม
คนก็หลายคือกัน
อืม
จ้าอีกคลิปหนึ่ง นี่สิ
ไหน
ง่าย
เห็นหยัง
เห็นอยู่ค่ะ
เห็ดยูคา
จะออกประมาณนี้ล่ะห่างๆ
อืม
ได้ก็ห่างๆ ดอกงามดอกบ่งาม
อืม ยุงหลาย
ยุ่งหลายนะ
อืม ไป
เป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วจ้ะเนาะฝากพี่ฝากน้องเฮานี่จ้า <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
คลิปหาอยู่หากิน ล่อยกสะดุ้งพี่น้อง เดี๋ยวจะมาพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าตามเบิ่งว่าเฮาสิไปหาเห็ดหรือว่าหาหน่อไม้หรือว่าหาปลาอีกน้ำนมหนามนแต่ว่า FC ยกสะดุ้งเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าจักหน่อยจ้าฝนยังบ่มาปลาอย่าขึ้นปานยังใส่มองได้ก็มีแต่ปลาแม่ไข่พี่น้อง
อืม อืม
คลิปเก็บเห็ดมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ
ครับพี่น้อง
ก็สิได้สองถ้วยอยู่ดอกทั้งน้ำทั้งผักทั้งตอน <laughs>
<laughs>
ลาไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง